เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำ วันนี้ป้าจะมาทำ mordant สูตรปรุงสำเร็จไว้ทำเสื้อ eco print นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้คือ mordant สูตรปรุงสำเร็จนะคะ แล้วเราก็จะมี power plus เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวที่ทำให้ผ้าไม่หมอง แล้วก็ติด ใบไม้ออกสีแล้วติดแน่นอยู่ในเนื้อผ้าดีนะคะ แล้วก็น้ำสนิม น้ำสนิมนี่คือป้าบ่มไปแล้ว สามวันนะคะ บ่มให้มันใส แล้วก็นี่คือมะนาวหรือน้ำส้มก็ได้ค่ะ หรืออะไรก็ได้ที่มีรสเปรี้ยวใช้ได้ค่ะ สนิมนี่เราใช้สองลิตร มะนาวหรือน้ำส้มนี้ใช้สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยค่ะ สูตรนี้ป้าใช้น้ำหกลิตรนะคะ เรามาตั้งไฟแล้วรอให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดเราก็เท mordant ลงไปเลยนะคะ เทให้หมดถุงเลยค่ะ ถุงนี้สูตรนี้จะใช้น้ำหกลิตร ทีนี้เราก็คนค่ะ คนจนกว่าฟองเขาจะยุบแล้วก็น้ำเป็นสีขาวขุ่นนะคะ เวลาที่เราทำน้ำ mordant เนี่ยค่ะ เราก็ควรทำกลางแจ้งค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำมะนาวหรือน้ำส้มค่ะ อันนี้มะนาวนี้มันเป็นมะนาวเทียมนะคะ ที่ซื้อมาจาก ห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้ค่ะ เราใส่ก็ได้หรือจะใส่น้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ นี่สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็คือจะขวดประมาณเนี้ย แล้วก็เทใส่ไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็จะใส่ power plus นะคะ ก่อนใส่เราก็เขย่าก่อน นะคะ เสร็จแล้วก็เทใส่ ทีนี้ถ้าเกิดเขาเหลือคราบติดแบบนี้เราก็เอาน้ำใส่แล้วก็เขย่าเทใส่ให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ พัดเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำสนิมค่ะ อีกสองลิตร น้ำสนิมนี่คือเราบ่มไว้แล้วสามวัน เทใส่ลงไปเลยค่ะ สรุปแล้วคือหม้อนี้ก็จะได้สูตรนี้ค่ะ ก็จะมีน้ำทั้งหมดอ่ะแปดลิตรนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาแช่เลยก็ได้ หรือจะทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยแช่ก็ได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราทำแล้วใช้ไม่หมดนะคะ เราก็จะกรอกกรอกใส่ขวดแบบนี้ไว้ก็ได้ เวลาจะใช้เราก็เขย่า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 ให้เข้ากัน แล้วก็เอามาแช่ผ้าก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ป้าจะแช่เลยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดผ้าคัตตอนค่ะ ป้าก็แช่ไปเลยหนึ่งตัว สองตัว ตัวที่สาม นี้ก็จะเป็นผ้าคัตตอนค่ะ อันนี้เป็นผ้าชิ้นนะคะ เดี๋ยวป้าจะเอามาตัดเสื้อ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปสองผืนเลยค่ะ ป้าซื้อมาสองผืน เสร็จแล้วเราก็กดให้เขาจมน้ำนะคะ กดแล้วก็แช่ไปเลย ถ้าเราจะทำเลยเนี่ย ในน้ำร้อนๆอย่างเงี้ยสองชั่วโมงก็ทำได้นะคะ แต่ป้าจะแช่ข้ามคืนค่ะ แช่ค้างคืนไว้เลย เนี่ยค่ะ กดให้เขาจมลงไปเลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปป้าจะมาพิมพ์ให้ดูอย่างละเอียดเลยนะคะ ถึงขั้นตอนการวางใบไม้การม้วนผ้า พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ